2 เรื่องสำคัญที่พี่น้องประชาชนต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินหมื่นโดยเฉพาะเฟส 3 หรือว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ และอีกโครงการหนึ่งก็คือการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนั่นเอง ซึ่งสำหรับโครงการเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจเฟส 3 คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลก็ได้มีการออกมาประกาศชัดในส่วนของประเด็นที่มีกระแสข่าวในเรื่องของการแบ่งจ่ายตามช่วงอายุ โดยเฉพาะอายุ 16-20 ปีที่น่าจะได้รับก่อนนะคะ ตรงนี้ก็ให้รอคอยความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งจากทางกระทรวงการคลัง และนอกจากนี้คุณอนุวัตจัดให้นะคะ ก็ได้มีการออกมาชี้แจงถึงความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือในกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งทางคุณเผ่าภูมิก็ได้มีการบอกว่าสำหรับเงินหมื่นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนั้น แน่นอนว่ามีแนวโน้มที่จะได้รับเป็นเงินสดนะคะ แล้วก็ได้รับแน่นอน 10,000 บาท แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการกำหนดวันลงทะเบียนนะคะ เนื่องจากว่าทางคุณเผ่าภูมิก็ได้มีการบอกว่ามันจะต้องไปเคลียร์เคสของกลุ่มเฟส 3 ให้เรียบร้อยก่อน นั่นก็คืออายุ 16-59 ปีนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยขอเคลียร์กลุ่มนี้ให้ลงตัวก่อนเสร็จแล้วนะคะสำหรับกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน ก็ค่อยมาลงทะเบียน ซึ่งถ้าเกิดว่าเขามีการเปิดให้ลงทะเบียนก็คาดว่าน่าจะลงทะเบียนได้ที่ธนาคารออมสิน ธกส. หรือว่าไปรษณีย์ แต่ว่าตอนนี้ต้องย้ำก่อนนะคะว่ายังไม่ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนแต่อย่างใดยังไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารนะคะ ส่วนเงื่อนไขคนที่จะมาลงทะเบียนนะคะ ก็คือเหมือนกันเลย นั่นก็คืออายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เงินฝากไม่เกิน 500,000 บาท รายได้ไม่เกิน 840,000 บาท และที่สำคัญจะต้องไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ แต่ทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่าคนที่มาลงทะเบียนนั้นไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆ นั่นก็คือทางคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลก็มีการบอกว่าเขาก็จะไปเช็คจากค่ายมือถือนะคะ ว่ามีรายชื่อเราไหมรวมถึงยังไปเช็คกับในเรื่องของอินเทอร์เน็ตว่ามีการใช้เกิน 500 เมกไหมในรอบ 3 เดือนนะคะ นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่หรือใครก็ตามที่ใช้ปุ่มกดไม่ได้มีการโหลดแอปพลิเคชันอะไรมาอย่างนี้ก็น่าจะได้ทุกคนนะคะ รวมถึงคนที่อายุเกิน 16 ปี ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีพวกโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟนที่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้เล่นแอปพลิเคชันนะคะ ก็ให้ไปลงทะเบียนได้เลย ส่วนคนที่บอกว่า ลูกๆซื้อโทรศัพท์มือถือดีๆให้ใช้แบบนั้นน่ะจะได้ไหมอันนี้ก็คาดว่าน่าจะไม่ได้นะคะรวมถึงคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐในรอบก่อนๆนี้นะคะที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนบางคนบอกว่าไม่รู้บ้างอะไรบ้างนะคะแบบนี้จะสามารถมาลงทะเบียนกับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้ไหมอันนี้ก็คือไม่ได้อีกเช่นเดียวกันเพราะว่าก็ถือว่าเขาให้เวลาในการลงทะเบียนเยอะพอสมควรแล้วนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มผู้ที่รอคอยในเรื่องของเงิน 10,000 บาทกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนก็น่าจะได้แน่นอนนะคะแต่อาจจะต้องรอต่อจากเฟส 3 อีกครั้งหนึ่งส่วนเรื่องที่2นะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่นี้นะคะ 14.5 ล้านคนที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในปัจจุบันก็หมายความว่านำบัตรประชาชนไปรูดซื้อสินค้ากลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะอันนี้เดี๋ยวทางกระทรวงการคลังเขาจะเอารายชื่อของเราไปคัดกรองสิทธิ์เองแล้วถึงเวลาประกาศผลเขาก็จะประกาศออกมาถ้าหากว่า เราเข้าตามเงื่อนไขของเขานะคะเราก็ได้ไปต่อใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ต่อเนื่องยาวๆกันไปเลยนั่นเองแต่ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้จนจริงแล้วเขาตรวจสอบเจอในรอบนี้เพราะว่าในช่วงที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนเราอาจจะมีเงินไม่ถึงแต่พอตอนนี้รายได้เรามากขึ้นนะคะเกินเกณฑ์อันนี้เขาก็จะตัดสิทธิ์เราเองเพราะฉะนั้น 14.5 ล้านคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบปัจจุบันอยู่นี้ไม่ต้องลงทะเบียนแต่อย่างใดนะคะส่วนในเรื่องของการปรับเพิ่มวงเงินในบัตรตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันเนื่องจากว่าก็มีกระแสออกมาเยอะมากๆนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยการรูดซื้อสินค้ามีเพียงแค่300บาทแต่ไปได้เยอะในส่วนของค่ารถค่าเดินทาง750บาทค่าแก๊สหุงต้ม80บาทต่อ3เดือนนะคะรวมถึงส่วนลดค่าน้ำค่าไฟซึ่งตรงนี้หลายๆคนบอกว่าไม่ได้ใช้เลยนะคะตรงนี้เดี๋ยวเขาก็คงจะให้ทางคณะอนุกรรมการมีการประชุมแล้วก็ประมวลผลออกมาว่าจะมีการปรับลดหรือว่าเพิ่มวงเงินตรงไหนอย่างไรอย่างเช่นค่ารถค่าเดินทางหลายๆคนไม่ได้ใช้จะมีการเอามาโปะตรงวงเงินสำหรับรูดซื้อสินค้าได้ไหมจะได้นำออกมาใช้ได้เยอะขึ้นแล้วก็ได้ตรงตามจุดประสงค์นะคะตรงนี้เราก็คงจะต้องมารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เขามีการประชุมกันออกมาแล้วส่วนที่มีกระแสข่าวออกมาว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเลื่อนออกไปก่อนสำหรับการเปิดให้ลงทะเบียนทางท่านจุลพันธ์นะคะก็มีการแจ้งว่ายังคงเป็นไปตามกรอบระยะเวลาเดิมนั่นก็คือปลายเดือนมีนาคมน่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนแต่สำหรับเงื่อนไขในรอบนี้นะคะอาจจะไม่เหมือนกับทุกๆรอบแล้วเพราะปกติเนี่ยทุกรอบนะพอใครที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถใช้กันได้ยาวๆไปเลยจนกว่าที่เขาจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งแต่สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2568 เขาก็จะมีการเปลี่ยนเงื่อนไขนิดนึงนะคะ นั่นก็คือจะมีการให้เราลงทะเบียนใหม่ทุกๆ 8 เดือนนะคะ เนื่องจากว่ารอบนี้เขาต้องการคนที่จนจริงๆเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นั่นก็คือเขาจะมีการทบทวนสิทธิ์ทุกๆ 8 เดือนนั่นเองค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะนายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ